รับพระวจนะของพระเจ้าทุกๆวันนะครับโดยเข้าไปติดตามคำสอนเราใน Facebook Varun Laohaprasit หรือ New Hope International Church นะครับ YouTube New Hope Thai Instagram Pastor Lao และ TikTok อาจารย์หมอ Varun สวัสดีครับพี่น้องผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงสอนพี่น้องในคำสอนนี้นะครับพี่น้องจะมีพระคุณมีกำลังและฤทธิเดชที่จะนำคำสอนไปปฏิบัติในชีวิตผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคนนั้นแหละครับที่ปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าสอนพี่น้องพบกันในคำสอนครับ พระเจ้าอวยพรครับผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะหนุนใจพี่น้องผ่านคำแบ่งปันในตอนนี้นะครับและผมเชื่อว่าพี่น้องจะมีประสบการณ์กับความเมตตาสันติสุขและความรักของพระเจ้าให้เราอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับในฮีบรูบทที่สี่ข้อสามบอกว่าส่วนพวกเราผู้ที่เชื่อแล้วเชื่อแล้วก็จะได้เข้าสู่การหยุดพักดังที่พระองค์ตรัสว่าตามที่เราได้ปฏิญาณด้วยความโกรธว่าพวกเขาจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักของเราแม้ว่างานของพระองค์จะเสร็จสิ้นตั้งแต่การสร้างโลกพระเจ้าทำงานอยู่เบื้องหลังฉากเราควรที่จะหยุดพักได้ไม่ต้องกังวลใจเมื่อไรก็ตามที่เรากำลังรอบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าสัญญาหรือเราอธิษฐานตามพระสัญญาให้เกิดขึ้นแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพอาจจะเป็นเรื่องของการเงินหรือการรับใช้หรือครอบครัวให้มันดีขึ้นเกิดผลมากขึ้นเรารอวันนั้นอยู่เราตัดสินใจว่าเราจะเชื่อว่าพระเจ้าทำการอยู่ และเราไม่ต้องกังวลใจเราไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องทำอย่างไรมานั่งคิดมโนภาพพยายามหาวิธีทางต่างๆแล้วก็เกิดความกลุ้มอกกลุ้มใจนอนไม่หลับเราไม่ต้องนะครับเพราะเราวางใจในพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้ากำลังตอบคำอธิษฐานของเราและทำงานให้กับเราอยู่เมื่อไรก็ตามที่เราไม่เห็นสิ่งต่างๆในชีวิตมันไม่เปลี่ยนแปลงตามที่เราคาดหมายเราอาจจะรู้สึกว่าถูกทดลองใจให้มันกังวลเราไม่ควรจะกังวลเราไม่ควรที่จะท้อใจแต่เราควรจะหยุดพักอยู่ในใจและความคิดของเราไม่ควรจะไปกังวลใจหรือรู้สึกมันว้าวุ่นใจ และเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรารู้สึกว่าหยุดพักผ่อนในใจของเราได้เรากำลังสำแดงให้พระเจ้าเห็น ด้วยการกระทำและท่าทีของเราว่าเราวางใจในพระองค์ท่านอาจกำลังคิดว่าสิ่งนี้มันควรจะเกิดขึ้นแล้วตอนเนี้ยที่อธิษฐานขอพระเจ้าแฟนน่าจะมาแล้ว เราน่าจะมีลูกได้แล้วเราน่าจะได้งานใหม่วันนี้แล้วเราคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้แล้วแล้วเราก็เริ่มรู้สึกกังวลใจหรือเริ่มบ่น ต่อว่าอะไรต่างๆแทนที่เราจะขอบคุณพระเจ้าผมอยากที่จะหนุนใจพี่น้องว่าแทนที่เราจะบ่นต่อว่าพระเจ้าเราควรจะประกาศพระสัญญาของพระเจ้าออกมาแต่ละวันก็ทำดีที่สุดไปเรื่อยๆในการให้เกียรติพระเจ้ารับใช้พระเจ้าอยู่เพื่อพระเจ้าทำดีกับคนอื่นทำดีที่สุดในชีวิตของเราเชื่อไปเรื่อยๆอธิษฐานไปเรื่อยๆขอบคุณพระเจ้าไปเรื่อยๆแทนที่จะบ่นหรือท้อใจหรือกังวลใจ แล้วเมื่อท่านพักผ่อนในจิตใจอย่างนั้นได้แสดงว่าท่านกำลังพิสูจน์ให้พระเจ้าเห็นว่าท่านเป็นผู้มีความเชื่อ และความเชื่อทำให้พระองค์พอพระทัยและความเชื่อจะเคลื่อนพระหัตถ์ของพระองค์ให้พระองค์ทำการยิ่งใหญ่ที่เกินความเข้าใจของพี่น้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและท่านมีการพักสงบในใจ และยอมให้พระเจ้าทำงานของพระองค์หนังสืออิสยาห์บทที่ยี่สิบหกข้อสามพระองค์จะทรงพิทักษ์ผู้มีใจแน่วแน่ก็คือมีความวางใจ ในสวัสดิภาพคือมีสันติภาพที่สมบูรณ์ไม่ใช่เล็กๆนะครับสมบูรณ์เพราะเขาวางใจในพระองค์อยากหนุนใจพี่น้องให้วางใจในพระเจ้าและเอาใจของเราแน่วแน่ไปที่พระเจ้า ผมเรียนรู้บทเรียนนี้ว่าผมอย่ามองสถานการณ์อย่าไปให้ความเห็นของคนหรือสิ่งที่ผมเห็นด้วยตามามีอิทธิพลต่อชีวิตของผมผมไม่ควรเอาตาผมไปมองที่มนุษย์ซึ่งอาจจะทำผิดพลาดหรือเขาทิ้งเราไปหรือเขาทำผิดแล้วทำให้เราเสียหายผมไม่ควรจะมองสถานการณ์แวดล้อมผมควรจะเอาตาผมฝ่ายวิญญาณมองไปที่พระเจ้าวางใจในพระเจ้าแล้วรู้ว่าพระเจ้ารักผมมาก พระเจ้าส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์ให้ผมพระองค์จะไม่ละทิ้งผมผมวางใจในพระองค์ผมก็จะมีสันติสุขในใจและสามารถหยุดพักผ่อนในใจของผมได้นอนหลับได้ทุกคืนไม่ต้องมีความดันสูงไม่ต้องไปกินยาแก้ความเศร้าหรือกินยาแก้อารมณ์เสียพี่น้องถ้าเมื่อไหร่เราอารมณ์เสียเมื่อสถานการณ์รอบตัวเรามันไม่เปลี่ยนหรือเรารู้สึกกังวลใจว่าเอ๊ะการเงินมันจะดีขึ้นได้อย่างไรแล้วเราก็นอนไม่หลับหรือว่าลูกของเรานั้น เริ่มไม่เชื่อฟังทำตามใจตัวเองเริ่มเกเรและเราเริ่มกังวลใจ พอเราเริ่มกังวลใจเราไม่หยุดพักในใจก็แสดงว่าเราเริ่มมีอาการของการไม่เชื่อพระเจ้าแล้วไม่วางใจในพระเจ้า ผมอยากหนุนใจตัดสินใจดีไหมครับวางใจและเชื่อในพระสัญญาเชื่อในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าและในฤทธิเดชและในความรักของพระเจ้าและพี่น้องจะสามารถเข้าไปสู่การหยุดพักผ่อนในใจได้ กลับมาสู่สภาพแห่งสันติสุขดีไหมครับกลับมาสู่สภาพสู่การพักผ่อนในใจพี่น้องไม่สามารถจะวางใจในพระเจ้าและกังวลใจพร้อมกันได้คนที่วางใจจะไม่กังวล แต่คนที่ไม่วางใจจะมีความกังวล และเมื่อไรก็ตามที่ท่านจุดพักในใจท่านก็รู้ในใจว่าพระเจ้ายังควบคุมสถานการณ์อยู่ท่านรู้และยอมรับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในที่สุด มันจะเกิดผลดีกับผู้ที่รักพระองค์นี่คือสิ่งที่เราควรจะวางใจในพระเจ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในที่สุดผลดีจะเกิดขึ้นกับผู้ที่รักพระองค์ และเราก็รู้ว่าสิ่งที่พระองค์เริ่มในชีวิตของเราการดีที่พระองค์เริ่มในชีวิตของเราพระองค์จะทำให้สำเร็จดังนั้นเราควรจะหยุดพักผ่อนในใจของเราร่างกายของเราจิตวิญญาณของเราให้ได้รับการสดใหม่ในการทรงสถิตและในพระวจนะของพระเจ้า และถ้าเราทำงานได้ทุกวันเราจะมีกำลังอย่างอัศจรรย์เราจะสามารถโฟกัสได้ในชีวิตเราจะไม่ถูกดึงความสนใจออกไปจากเรื่องอื่นความกังวลใจความท้อใจจะทำให้เราไม่สามารถโฟกัสได้ทำงานไม่สำเร็จพระคัมภีร์มีพระสัญญาของพระเจ้ามากมายที่บอกว่าพระเจ้าจะให้การหยุดพักแก่เราเมื่อเราแสวงหาพระองค์ พระองค์เป็นแหล่งแห่งสันติสุขพระองค์เป็นแหล่งแห่งกำลัง และพระองค์ทรงสร้างเราขึ้นมาให้ต้องการพึ่งพาพระองค์นี่ครับผมสงสารคนที่ไม่เป็นคริสเตียนมากเลยที่เขาไม่รู้จักพระเจ้า เพราะจริงๆมนุษย์ทุกคนต้องการพระเจ้าเพราะพระองค์เป็นแหล่งแห่งการพักสงบเป็นแหล่งแห่งสันติสุขเมื่อเราไม่มีพระเจ้าเราก็จะไม่มีสันติสุขพอเรามีพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเรามีสันติสุขอย่างอัศจรรย์ผมจะอ่านพระคัมภีร์บางข้อให้ฟังว่าการที่เราวางใจในพระเจ้านั้น พระเจ้าจะหนุนใจเราให้สามารถพักผ่อนได้ และเราสามารถเข้าไปในการทรงสถิตของพระเจ้าและวางใจในพระเจ้าได้หนังสือแมทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบบอกว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเราก็คือเราก็ไปหาพระเจ้า และเอาภาระของเราให้กับพระเจ้าและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้ก็คือเอา ฤทธิ์เดชของพระองค์เอาความยิ่งใหญ่ของพระองค์มาบนชีวิตของเราและเรียนจากเราก็เรียนจากพระวจนะของพระเจ้าว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรเพราะว่าเราอ่อนสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อมและจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราเราก็คือพระบุตรพระบิดาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เบาเห็นไหมครับเราต้องติดสนิทกับพระเจ้าวางใจในพระเจ้าแจ้งเรื่องของเราให้พระเจ้าฟังวางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยให้เราได้หยุดพัก ในหนังสือสดุดีบทที่สี่ข้อแปดหยุดพักไม่ใช่แค่หยุดพักในใจเรานอนหลับได้ทุกคืนด้วยนะครับพอศีรษะถึงหมอนเราก็หลับได้อย่างดีทุกคืนข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนหลับอย่างเป็นสุขข้าแต่พระยาเวห์เพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยพระเจ้าให้ความปลอดภัยกับเรา และพระเจ้าจะให้เรานอนหลับอย่างเป็นสุขเพราะเราวางใจในพระองค์ ฮีบรูบทที่สี่ข้อเก้าถึงสิบเอ็ดเป็นพระสัญญาพระเจ้าบอกว่าฉะนั้นจึงยังมีการหยุดพักสบาโตสำหรับประชากรของพระเจ้า วันสบาโตในอดีตคือวันเสาร์ของชาวยิวปัจจุบันนี้เรามีการหยุดสบาโตในใจของเรา คือเราสามารถหยุดพักได้ในใจของเราไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้นที่เราไปโบสถ์กันวันอาทิตย์เพราะว่าคนใดที่เข้าสู่การหยุดพักของพระองค์แล้ว ไม่ใช่หยุดพักแค่ร่างกายนะครับคือหยุดงานหรือไปพักผ่อนหรือไปโบสถ์วันอาทิตย์ก็ได้หยุดพักจากงานของตนเอง เหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ทรงหยุดพักจากพระราชกิจของพระองค์ก็คือพระองค์สร้างโลกจักรวาลหกวันแล้ววันที่เจ็ดพระองค์หยุดพักแต่เราหยุดพักไม่ใช่แค่ร่างกายเราหยุดพักฝ่ายจิตวิญญาณและอารมณ์ของเราด้วยเราจะได้มีสุขภาพดีและมีอายุยืนยาวเพราะฉะนั้นขอให้เราพยายามเข้าสู่การหยุดพักนั้นเพื่อจะได้ไม่มีคนหนึ่งคนใดพลาดไปทำตามอย่างคนที่ไม่เชื่อฟังเหล่านั้นอยากหนุนใจพี่น้องให้หาวันหยุดนะครับที่จะไปโบสถ์ได้หางานที่หยุดวันอาทิตย์ที่จะไปโบสถ์ได้ อธิษฐานขอพระเจ้านะครับและวางใจในพระเจ้าเราหยุดพักในใจของเราทุกๆวันเราไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องรู้สึกวุ่นวายใจท้อใจกังวลบ่นต่อว่าเราพักผ่อนในใจของเราเพราะเราวางใจในพระเจ้าแล้วเรามีเรื่องกังวลกระวายใจเมื่อไหร่เราควรจะทำไงครับมนุษย์ทุกคนนะครับผมก็มีนะครับทุกวันมันจะมีเรื่องเข้ามาผ่านทางไลน์บ้างทางอีเมลบ้างผ่านโทรศัพท์บ้างพอมีเรื่องกระวนกระวายใจเราทำไงครับฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงข้อแปดบอกว่าอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ เราเอาเรื่องที่เรา มีภาระในใจยกให้กับพระเจ้ายื่นไปให้พระเจ้าอธิษฐานวิงวอนและก็ขอบพระคุณพระเจ้าไปเลยว่าพระเจ้าจะจัดการให้เราแล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลายจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นจริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญรวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยมสิ่งใดที่น่ายกย่อง ผมอยากหนุนใจพี่น้อง เอาใจและตาของท่านมองไปที่พระเจ้าและใคร่ครวญถึงพระสัญญาความรักความสัตย์ซื่อความจริงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจรู้สึกทุกข์ใจเอาเรื่องนั้นฝากไปกับพระเจ้าสมัยก่อนที่ผมยังเป็นหมอผ่าตัดสมองอยู่ผมรู้ว่าวันรุ่งขึ้นจะมีการผ่าตัดใหญ่ที่ยากมากผมก็จะอธิษฐานคืนนั้นก่อนไปผ่าตัดวันรุ่งขึ้นฝากเรื่องนี้ไว้กับพระเจ้าพอผมเข้าไปในห้องผ่าตัดนะครับพระเจ้าทรงนำทุกสเต็ปทุกขั้นทุกตอนทุกวินาทีจนผ่าตัดเรียบร้อยไม่มีปัญหาแทรกซ้อนคนไข้ไม่มีเรื่องราวพ่ายแพ้และมีผลดีเกิดขึ้นเพราะผมวางใจในพระเจ้าอยากหนุนใจว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพี่น้องดำเนินชีวิตแบบนี้นะครับวางใจในพระเจ้าฝากเรื่องไว้กับพระเจ้าและอย่าทุกข์ใจให้พระเจ้าประทานสันติสุขและการหยุดพักเข้าไปในหัวใจ และชีวิตของท่านนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานสถานที่ฝ่ายวิญญาณของเราคือสถานที่ที่เราสามารถพักสงบและพระคุณของพระองค์และกำลังของพระองค์ช่วยเราในการต่อสู้สงครามในชีวิตของเราและขอบพระคุณพระองค์ที่เราสามารถอยู่ในสภาวะที่มีสันติสุขได้เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทำงานอยู่เบื้องหลังฉากให้สิ่งต่างๆที่ดีสำหรับชีวิตเรามันจะเกิดขึ้นในที่สุดและสิ่งเหล่านั้นที่พระองค์ทำให้เราเราทำเองไม่ได้พระองค์ยิ่งใหญ่เราเชื่อว่าพระองค์ควบคุมสถานการณ์รอบตัวเราและพระองค์กำลังทำงานให้สิ่งร้ายหรือสิ่งที่ดูแล้วมันไม่น่าพึงพอใจมันกลายเป็นดีเพราะเรารักพระองค์เจ้าพระองค์รักเรามากและพระองค์มีพระคุณต่อเราเราขอบพระคุณพระองค์เราวางใจในพระองค์พึ่งพาพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมน ว้าวคำสอนนี้สำหรับผมนะครับสำหรับพี่น้องด้วยหรือเปล่าครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติต่อไปนี้พี่น้องจะเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขร้องเพลงนะครับเต้นโลดด้วยความชื่นชมยินดีเพราะว่าพี่น้องเต็มไปด้วยการหยุดพักผ่อนในจิตใจความคิดอารมณ์และในร่างกายและพี่น้องจะมีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนยาวและใครๆมาอยู่ใกล้พี่น้องเขาก็ชื่นชมยินดีไปด้วยและเขาอยากถามว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงเป็นคนน่ารักแบบนี้คุณก็บอกว่าเพราะฉันมีพระเยซูและเขาก็จะมาเชื่อพระเยซูกับพี่น้องนะครับนึกดูนะครับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเห็นเราหน้าตาบูดบึ้งอารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลาเขาจะมาเชื่อพระเจ้าได้อย่างไรครับเขาก็ไม่อยากมายุ่งกับพระเจ้าของเราใช่ไหมครับเราต้องเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนที่มีความพักสงบจิตใจแจ่มใสมีสันติสุขนะครับแต่เราทำเองไม่ได้พระเจ้าจะช่วยเราขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอบคุณที่ใช้เวลากับผมผมกับจันดาและคริสตจักร New Hope รักพี่น้องมากนะครับขอบคุณครับอยากเห็นพี่น้องเติบโตและมีพระพรมากๆครับ ผมกาจันดารักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับถึงได้ป้อนอาหารฝ่ายวิญญาณผมเชื่อเลยว่าถ้าพี่น้องนำพระวจนะของพระเจ้าไปปฏิบัติในชีวิตจริงๆเนี่ยพี่น้องจะมีอายุยืนยาวมีความสุขสมบูรณ์และความเจริญและพระพรมากมายนะครับเพราะพระคัมภีร์สัญญาในหนังสือสุภาษิตบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อสองบอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราแต่ให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราเพราะสิ่งเหล่านี้จะให้วันเดือนปีชีวิตยืนยาวและอำนวยความสุขบริบูรณ์แก่เจ้าขอเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนตอนอื่นๆในชุดนี้และในชุดอื่นๆด้วยนะครับพี่น้องและส่งต่อให้เพื่อนๆนำคนมากมายมาหาทางของพระเจ้านะครับใจผมเนี่ยอยากเห็นพี่น้องเจริญรุ่งเรืองและเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องมากๆครับ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน